สวัสดีครับเพื่อนๆครับกล้วยต้นนี้เราปลูกนานแล้วนะครับแต่ไม่โตนะครับแคระแกร็นนะครับ ปัญหาก็คือ รากลอยนะครับเราไม่ได้ดูแล เนี่ยรากลอยเลยเราไม่ได้เอาดินมาถมแล้วก็ไม่ได้กลบดินเขาให้สูงขึ้นมาเดี๋ยวเราจะขุดขึ้นแล้วก็ย้ายที่ปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ตรวจดูว่ารากของเขาเนี่ยเจอพวกแมลงพวกหนอนจัดการบ้างหรือเปล่านะครับ จะทิ้งก็เสียดายครับ เราปลูกไว้รับประทานเองครับ ปลูกทิ้งทิ้งเข้าไว้ เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมาก เวลาผ่านไป ฝนตก ก็ให้น้ำเขา ก็เจริญเติบโต เดี๋ยวเราจะ มา ดูนะครับรากเขามีปัญหาครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ พวกแมลงพวกเพลี้ยเนี่ยเต็มหมดเลย นะครับ ตัวทากก็ลงไปกิน ไหมครับ เราจะเห็นรากของเขาเนี่ยโดนเจาะหมดละเนี่ยเราจะตัดรากทิ้งนะครับ เนี่ยสาเหตุปัญหาที่ กล้วยไม่โตแคระแกร็นแบบนี้นะครับ เราจะต้อง ตัดออกครับเนี่ยครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับอันนี้คือโดน พวกหนอนพวกแมลงเจาะไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยเอาออกให้หมดเลย จะทิ้งก็เสียดายครับ เนี่ยช่วงข้างนี้ปาดออกให้หมดนะครับ เริ่มกันใหม่ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาไป จุ่มในน้ำยา พวกฆ่าเชื้อ ฆ่าหนอนฆ่าแมลงให้หมดนะครับ เนี่ยครับเจาะเข้าไปหมดแล้วครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหนอนเจาะเข้าไปหมดแล้ว คือเราปลูกเขาไว้เนี่ย ก็รอวันตายอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ลองขุดออกมาแล้วก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ เนี่ยครับปาดออกให้หมดเลยครับ ทำความสะอาดให้หมดเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ รากเขาจะแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ดูว่ามี ตรงไหนบ้างที่ยังมีหนอนเจาะอยู่นะครับ พวกหนอนพวกแมลงเนี่ยมันจะเจาะเข้าไปหมดเลย เนี่ยครับตรงนี้ก็โดนนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สาเหตุที่ก้นกล้วยเราไม่โตนะครับก็เพราะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ แคระแกนแล้วก็ตายไป ในที่สุดนะครับ เราลองมาตรวจดูนะครับเนี่ยทำแบบนี้ครับ เอาออกให้หมดครับ แล้วก็ปลูกไปใหม่ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเหมือนกันครับเพื่อนๆถ้ากล้วยเราไม่เจริญเติบโตมีปัญหาแคระแกร็นเนี่ยลองมาดูวิธีมาดูสาเหตุนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็เริ่มปลูกใหม่ แค่นี้ก็หมดแล้วครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ พวก หนอนชัยพวกแมลงที่กัดกิน กอกล้วยเนี่ยเนี่ยรากกล้วยพวกนี้ มันก็จะหมดไป นะครับตอนนี้เราก็จะเริ่มปลูกกันใหม่นะครับ เนี่ยครับผม ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับ มาปลูกกันใหม่อีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกแทง ยอดขึ้นมา เราก็จะได้ต้นกล้วยต้นใหม่นะครับเพราะว่าจะทิ้งก็เสียดายเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาลด ลดน้ำให้ชุ่มหน่อยนะครับ แล้วก็หมั่นลดน้ำต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเรามียา ฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะครับก็ผสมน้ำแล้วก็ราดลดลงไปได้เลยนะครับจะช่วยฆ่าหนอนฆ่าแมลงใต้ดินได้นะครับเพื่อนๆครับ